เจ้าของร้านค้าร้านนี้เขาถึงกับเดือดเลยเพราะว่าลูกค้าเนี่ยคือมาขโมยของไปนะครับมูลค่ารวมเนี่ยเป็นพันกำไรวันนี้คือแทบไม่เหลือเลยครับลองไปดูภาพครับ นี่นะครับวงจรปิดจะเห็นเลยว่ามีหญิงสาวสวมเสื้อคลุมสีแดงนะครับนะฉวยโอกาสตอนที่ทางแม่ค้าเนี่ยเขาเผลอกำลังยุ่งกับการขายของหน้าร้านนี่แม่ค้าอยู่ตรงนี้นะฮะ
ค่ะ
ก็เข้าไปในร้านเลยทีเนี้ยคือไปขโมยของในร้านคุณผู้ชมได้ไปพันกว่าบาท มีทั้งเครื่องสำอางอ๋ออยากจะแต่งหน้าแต่งตาอยากจะสวยเนาะ น้ำยาปรับผ้านุ่มของใช้ในบ้านผงชูรสผงปรุงรส ยาสีฟัน
โหนี่เอาไปแทบทุกประเภทเลยนะเนี่ย
คือมาช็อปเลยอะกะมาช็อปเลยนะฮะใส่ในกระเป๋าสะพายที่นี่เขาพกมาจากนั้นก็ตีเนียนครับ
ค่ะ
ไม่อยากให้มันแบบเออคือต้องเนียนอะนะว่าเรามาซื้อของนี่หยิบน้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วก็ผงชูรสนิดนึงอ่าไปวางหน้าเคาน์เตอร์จ่ายเงิน
อ๋อ อันนี้คือจ่ายเงิน
เออแล้วก็ทำทีหากระเป๋าเงินหรือค้นในกระเป๋าหลังจากนั้นก็กลับไปที่รถจักรยานที่เธอปั่นมาเนี่ยตะโกนบอกกับแม่ค้าว่าบ้านอยู่แถวนี้เดี๋ยวจะกลับไปเอาเงินมาจ่ายครับโอ้อ่ะแม่ค้าก็ไม่เอะใจนะครับแต่ว่าสามีเนี่ยรู้สึกว่าผู้ก่อเหตุมีท่าที ร้อนรนแปลกๆดูมีพิรุธก็เลยไปย้อนดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับก็เลยรู้ตัวว่าโดนขโมยของไปหลายรายการไปแจ้งความไว้ที่สภ.มาบตาพุธนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นในร้านค้าเขตเทศบาลนครมาบตาพุธนะครับเจ้าของร้านบอกว่า ตั้งใจมาเลยแหละมาขโมยของแล้วได้ของไปเนี่ยหลักๆจะเป็นพวกเครื่องสำอางอ่านะครีมทาหน้าทาตัวเนาะนี่นะครับ คือมูลค่ามันก็สูงนะ ทุกวันนี้เศรษฐกิจไม่ดีกำไรต่อชิ้นเนี่ยแค่ไม่กี่บาทผู้ก่อเหตุมือเท้าก็ดีอยากสวยก็ลงทุนหน่อยละกันนะแบบนี้มาก่อเหตุเนี่ยมันซ้ำเติมกันไปนะปล่อยไว้ไม่ได้ครับ